ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 839 อ่านหนังสือ ลู่เช้าจิงกำลังกินเนื้อขณะมองกลุ่มคนที่อยู่ข้างๆ ดวงตาสดใสคู่นั้นเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นตอนแรกเขาคิดว่าคนเหล่านี้แค่กินข้าวด้วยกันแต่บรรยากาศก็ดูแปลกๆในช่วงบ่ายมีชั้นเรียนดนตรี ไม่น่าแปลกใจที่ลู่จือชิงโดดเรียนอีกแล้ว ทันทีที่นางกำลังจะปีนข้ามกำแพงก็เห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น ฟานซู เจ้ามาทำอะไรที่นี่ เจ้าคิดจะไปไหนฟานซูถาม ข้าได้ยินมาว่าคณะกายกรรมชุดใหม่มาถึงแล้วการแสดงของพวกเขาเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นที่นี่ข้าอยากไปดูลู่จือชิงกล่าวเจ้าก็ไม่อยากเรียนดนตรีเหมือนกันหรือ ข้าไม่คิดว่ามันน่าสนใจแม้แต่น้อยฟานซูยื่นมือให้นางข้าจะช่วยดึงเจ้าขึ้นมา กำแพงนี้สูงเกินไปราวกับว่าได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อป้องกันไม่ให้พวกลูกเศรษฐีเหล่านี้โดดเรียน อีกทั้งยังไม่มีต้นไม้อยู่ใกล้ๆจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปีนขึ้นไปลู่จือชิงยังไม่ได้ฝึกวิชาตัวเบาไม่ต้องพูดถึงเลยว่านางจะออกไปได้อย่างไร ลู่จือชิงยื่นมือให้ฟานซู เมื่อฟานซูคว้านางไว้ได้เสียงคำรามก็ดังมาจากทางด้านหลัง พวกเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ลู่จือชิงและฟานซูมองหน้ากันสายตาเหมือนจะพูดออกมาว่าจบเห่แล้ว ภายในห้องที่เงียบสงบ ลู่จือชิงนั่งอยู่ที่นั่นเพื่อคัดลายมือ ฟานซูก็นั่งคัดลายมืออยู่ตรงข้ามนางและเนื้อหาที่เขาคัดลอกก็มากกว่านางถึง10 เท่า ลู่จือชิงประหลาดใจเมื่อเห็นฟานซูเขียนด้วยมือทั้งสองข้างในเวลาเดียวกันแม้แต่มือซ้ายของเขาก็ยังเขียนอักษรสวยกว่านางที่ใช้มือขวาเขียน น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ฟานซูกล่าวเจ้าหยุดคัดได้แล้วเดี๋ยวข้าจะคัดให้เจ้าทีหลัง ไม่ได้หรอก ข้าจะปล่อยให้เจ้าคัดเยอะถึงเพียงนั้นได้อย่างไรลู่จือชิงกล่าวฟานซูจะตั้งใจรอข้าอยู่ที่นั่นหรือเปล่า ไม่ใช่ข้าแค่อยากออกไปเล่นข้างนอกเหมือนกัน อย่าทำเช่นนี้อีกหากข้าถูกจับได้คนเดียว มากที่สุดพวกเขาก็จะลงโทษให้ข้าคัดลอกข้อความแต่หากเจ้าถูกจับได้จะมีโทษเป็น10 เท่าของข้านั่นไม่คุ้มเลยลู่จือชิงกล่าว ครั้งสุดท้ายที่เจ้าถูกจับมาขังอยู่ที่นี่เพียงลำพังข้าไม่สามารถหาอะไรมาให้เจ้ากินได้ด้วยซ้ำหลังจากที่ฟานซูกำลังครุ่นคิดบางอย่างเขาก็หยิบถุงขนมออกจากแขนเสื้อคราวนี้ข้าเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้ว เจ้าจะได้กินให้อิ่มท้อง เจ้าอายุน้อยกว่าข้าข้าเป็นพี่สาวของเจ้าควรเป็นคนดูแลเจ้าจึงจะถูกลู่จือชิงรับไปแล้วพูดว่าสุดท้ายข้าก็ยังต้องดูแลเจ้าเข้าใจหรือไม่ ฟานซูมองลู่จือชิงเจ้าดูแลข้ามาโดยตลอด เดิมทีสถานะของเขาน่าอายเสียจนแม้แต่บ่าวรับใช้ในบ้านก็ไม่เคารพพวกเขาสองคนแม่ลูกมีเพียงนางเท่านั้นที่ปกป้องและช่วยขับไล่คนที่รังแกเขาออกไป ทุกคนบอกว่าลู่จือชิงผิดแผกไปจากคนในสกุลลู่แตกต่างไปจากพี่ชายและพี่สาวของนางอย่างสิ้นเชิงถึงแม้คุณหนูรองจะไม่ได้มีความสามารถเท่าน้องชายของนางแต่ในความเห็นของเขาไม่ใช่อย่างนั้นนางพิเศษกว่าทุกคนในสกุลลู่ ฟ่านสู้เหตุใดเจ้าถึงเหม่อลอยลู่จือชิงโบกมือตรงหน้าเขาเจ้าเขียนหน้านี้ผิดไปแล้ว ไม่เป็นอะไร ข้าสามารถคัดอีกครั้งได้ พวกเขาแค่ต้องการกลั่นแกล้งกันให้เจ้าคัดลายมือเยอะถึงเพียงนี้ได้อย่างไรลู่จือชิงโมโหจึงคว้าหนังสือข้างๆนางขึ้นมาเตรียมจะฉีกมันทิ้ง อย่านะหนังสือเล่มนี้มีเอกลักษณ์และหายากฟ่านสู้หยุดนางอย่างรวดเร็วข้าหามันไม่เจอแม้ว่าจะพยายามตามหามานานก็ตาม โชคดีที่สามารถคัดลอกลงไปได้แล้ว จริงหรือ จากนั้นลู่จือชิงก็ให้ความสนใจหนังสือเล่มนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เราเคยเรียนจริงๆเช่นนั้นเหตุใดข้าถึงได้คัดเรื่องที่เราเรียนมาแล้วเล่า สิ่งที่เจ้ากำลังคัดมาจากหนังสือเล่มอื่นหรืออาจารย์เฒ่าเหล่านั้นแปลกจริงๆ ก๊อกก๊อกมีเสียงเคาะดังมาจากด้านนอก ลู่จือชิงนั่งใกล้ขอบหน้าต่างจึงมองออกไป ซ่งหานจือเปิดหน้าต่างแล้วพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาข้าหาอะไรมาให้เจ้ากิน เจ้าต้องกินอะไรรองท้องก่อน ลู่จือชิงกำลังจะรับมาทันใดนั้นนางก็เห็นใครบางคนยืนอยู่ด้านหลังซ่งหานจือ ท่านอาจารย์ลู่จือชิงรีบออกหน้าให้ซ่งหานจือเขาเพิ่งผ่านมาแถวนี้เดี๋ยวก็จะไปแล้วเจ้าค่ะ ในเมื่อตอนนี้มาแล้ว เช่นนั้นก็อย่าเพิ่งไปเลยอาจารย์หนวดขาวถือไม้เรียวอยู่ในมือแล้วพูดอย่างเคร่งขรึมเข้าไปคัดลายมือด้วยกันเถิด ส่งผลให้ตอนนี้มีสมาชิกในกลุ่มคัดลอกหนังสือเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน ซ่งหานจือไม่สนใจเขานั่งอยู่ตรงที่นั่งของลู่จือชิงเพื่อคัดลอกหนังสือ อาจารย์วางหนังสือกองใหญ่ไว้ข้างหน้าเด็กชายตัวอ้วนแล้วพูดอย่างใจเย็นห้ามออกไปจนกว่าจะคัดลอกเสร็จ ซ่งหานจือ ตอนนี้สายเกินไปที่จะเสียใจแล้วใช่หรือไม่ เอาของที่เจ้าซ่อนไว้ออกมาอาจารย์ยื่นมือไปตรงหน้าเขา ซ่งหานจือจึงยื่นน่องไก่ย่างที่ยังอุ่นๆไปให้อย่างไม่เต็มใจนัก ครั้นประตูปิดเด็กน้อยผู้น่าสงสารสามคนมองหน้ากันในที่สุดก็ถอนหายใจออกมา เจ็บแสบยิ่งนักลู่จือชิงคร่ำครวญต่อไปพวกเจ้าอย่าผลีผลามเข้ามาอย่างโง่เขลาอีก เจ้าคงจะกลัวซ่งหานจือพูดหากไม่มีใครอยู่ที่นี่แล้วต้องนั่งคัดลอกหนังสือคนเดียว ตอนนี้ข้าอยู่กับเจ้าแล้ว เจ้าจะไม่ต้องโดดเดี่ยวและหวาดกลัวอีก เมื่อมู่ซือวิกลับไปที่จวนลู่พ่อบ้านก็กล่าวว่าท่านผู้อาวุโสของสำนักศึกษาหลวงมาถึงแล้วขอรับ ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ห้องตำราขอรับ ได้ข้าจะรีบตามไปทันที เจ้าไปต้อนรับให้ดีเถิด มู่ซือวิเปลี่ยนเสื้อผ้าไปห้องตำรา เมื่อผู้อาวุโสเห็นนางก็กล่าวทักทายอย่างรวดเร็วถวายบังคมพะยะค่ะ ผู้อาวุโสโปรดอย่าเกรงใจกรุณานั่งลงเถอะมู่ซือวิกลับมานั่งที่นั่งหลัก ผู้อาวุโสนั่งลง เหตุผลที่ท่านมาในครั้งนี้คงเป็นเพราะเรื่องลูกสาวตัวแสบของข้า คุณหนูลู่เอ๋อควบคุมได้ยากจริงๆ ข้าไม่รู้ว่าจะจัดการนางให้ดีขึ้นได้อย่างไรขอรับ ท่านผู้อาวุโสลองมองดูสิว่าข้างนอกมีอะไร ผู้อาวุโสมองออกไปนอกหน้าต่าง ต้นท้อต้นหนึ่ง นอกเหนือจากนี้ท่านไม่เห็นสิ่งอื่นใดอีกเลยหรือ ผู้อาวุโสสับสนและมองออกไปอีกครั้ง นอกจากต้นท้อแล้วยังมีดอกไม้และวัชพืชอีกมากมาย รวมถึงผีเสื้อที่บินไปมาด้วยขอรับ ในเมื่อทุกสิ่งในโลกนี้ดำรงอยู่จึงต้องมีเหตุผลในการดำรงอยู่ในบ้านของข้าไม่เพียงแต่มีต้นไม้สูงตระหง่านเท่านั้น แต่ยังมีดอกไม้ต้นไม้และผีเสื้อด้วยการดำรงอยู่ของพวกมันไม่ขัดแย้งกันจึงสมเหตุสมผลตามธรรมชาติ ลูกสาวของข้าไม่เก่งเรื่องเรียนเท่าพี่ชายและพี่สาวของนางจริงๆ แต่ก็ยังมีส่วนที่พี่ชายและพี่สาวของนางตามไม่ทัน สาเหตุที่ข้าส่งนางไปที่สำนักศึกษาหลวง ประการแรกเพื่อเปิดมุมมองให้นางและทำให้นางมีเพื่อนฝูงมากขึ้น ประการที่สอง นางอาจจะไม่ชอบเรียน แต่นางต้องเรียนด้วยวัยนี้ นางควรจะทำอะไรตามวัยของตอนอเองดังนั้นนางจึงควรจะอยู่ในสำนักศึกษาหลวง แม้ว่านางจะถูกส่งไปที่สำนักศึกษาหลวง แต่ข้าก็ไม่เคยคิดว่านางจะกลายเป็นบัณฑิตอันดับหนึ่งมันไม่สำคัญว่านางจะเรียนเก่งแค่ไหน ท่านผู้อาวุโสอย่าปฏิบัติต่อนางเหมือนเป็นคนพิเศษแค่ปฏิบัติต่อนางเหมือนเด็กธรรมดาสั่งสอนนางตามปกติก็พอ นางต้องทำตามกฎหากปราศจากกฎเกณฑ์ขอบเขตก็หามีไม่ ส่วนเรื่องอื่นพวกท่านอย่ามองนางแตกต่างจากคนธรรมดานักลงโทษนางเมื่อนางสมควรได้รับโทษและให้รางวัลนางเมื่อนางสมควรได้รับมันอย่าทำให้นางรู้สึกว่าตนแตกต่าง เข้าใจแล้วขอรับท่านเพียงต้องการให้คุณหนูรองเติบโตตามปกติเป็นสตรีที่มีอิสระและเรียบง่ายไม่บังคับในเรื่องอื่นใดผู้อาวุโสกล่าว ท่านผู้อาวุโสรู้สึกกดดันถึงเพียงนี้ เพราะคิดว่าข้าอยากให้ลูกสาวคนรองมีชื่อเสียงโด่งดังเท่าพี่หญิงของนางหรือนั่นไม่จำเป็นเลยพี่สาวก็คือพี่สาวน้องสาวก็คือน้องสาวพวกนางไม่เคยต้องเป็นเงาของกันและกันมู่ซือวิยกยิ้มเพียงปฏิบัติต่อนางเหมือนเด็กธรรมดาและสั่งสอนนางให้ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ก็เพียงพอแล้ว เข้าใจแล้วขอรับ ช่อง Tam Jai To Day บทที่840สถานการณ์การสู้รบณวังหลวงลู่อี้กระจายฎีกาออกไปแล้วอธิบายให้ฟ่านสวี่ที่อยู่ข้างๆทราบถึงวิธีจัดการกับเรื่องราชกิจในสถานที่ต่างๆฟ่านสวี่ฟังด้วยความงุนงงสีหน้าราวกับกำลังบ่งบอกว่า ข้าไม่เข้าใจว่าท่านกำลังพูดถึงอะไร ลู่อี้ลูบหัวของเด็กชายขณะมองด้วยสายตาเอ็นดูหากเจ้าไม่เข้าใจตอนนี้ก็ไม่สำคัญหรอก เจ้าเพียงแค่ต้องรู้เรื่องนี้ไว้ในอนาคตเดี๋ยวเจ้าก็จะค่อยๆเข้าใจมันเอง ท่านพ่อมีข่าวอะไรจากเสด็จพ่อบ้างหรือไม่ขอรับฟ้าสวีกล่าวเสด็จแม่อยู่ที่ห้องโถงเล็กๆทุกวันคัดลอกพระสูตรและสวดมนต์ภาวนาหากมีข่าวดีเกี่ยวกับเสด็จพ่อข้าอยากจะนำไปบอกนางเพื่อคลายความกังวล เสด็จพ่อของเจ้าจากไปครึ่งปีแล้ว คาดว่าน่าจะมีข่าวมาถึงเร็วๆนี้ลู่อี้พูดไม่ต้องกังวลเขากล้าหาญและเก่งกาจเรื่องการต่อสู้ ดังนั้นเขาจะต้องไม่เป็นอะไร พูดถึงโจโฉโจก็มาในช่วงบ่ายของวันเดียวกันข้อมูลทางทหารเร่งด่วนถูกส่งกลับมายังเมืองหลวง อาณาจักรหุยและอาณาจักรเหลียงเข้าสู่สงครามอย่างเป็นทางการแล้ว ฟ่านหยวนซีออกเดินทางนำทัพด้วยตัวเองเอาชนะเหล่าอริราชศัตรูจนแตกพ่าย อาณาจักรเหลียงส่งแม่ทัพมากมายมาสมทบแต่ไม่มีใครรอดชีวิตไปได้ ดังนั้นฟ่านเหยียนจึงทำตามอย่างฟ่านหยวนซีด้วยการเป็นผู้นำทัพด้วยตัวเอง บัดนี้สงครามชายแดนเป็นสงครามระหว่างฮ่องเต้ทั้งสองพระองค์ ซ่างกวนจิ่นซิ่วรู้สึกโล่งใจมากหลังจากอ่านรายงานการต่อสู้ เสด็จแม่ท่านพ่อบุญธรรมบอกว่าท่านไม่ควรอยู่ในวังทั้งวันออกจากวังไปเดินเล่นกับแม่บุญธรรมบ้างจะดีกว่า แม่บุญธรรมของเจ้าต้องดูแลกิจการ นางจะมีเวลามาเล่นกับแม่ได้อย่างไร กิจการครึ่งหนึ่งของแม่บุญธรรมตอนนี้เป็นลูกศิษย์ของนางที่ช่วยดูแล อีกครึ่งหนึ่งก็ส่งต่อให้คนสนิทของนาง นางใช้เวลาส่วนใหญ่ทำงานของตัวเองในจวนขอรับ ซ่างกวนจิ่นซิ่วไม่ต้องการสร้างความลำบากให้กับมู่ซืออวีทว่ามู่ซือวิกลับมารับนางที่วังหลวงด้วยตัวเอง ไม่รู้ว่าฟ่านหยวนซีจะกลับมาเมื่อไหร่ซ่างกวนจิ่นซิ่วคงจะมีความคิดแปลกๆหากนางอยู่คนเดียวในวังการใช้เวลาร่วมกับผู้อื่นย่อมดีกว่า มู่ซือวิจึงเชิญสหายที่ดีของนางหลายคนไปดูการแสดงละครเพลงชุดล่าสุดวันเวลาไร้กังวลผ่านไปอย่างง่ายดาย ท่านมาดูทางนี้เถิดนั่นใช่ใต้เท้าลู่น้อยของท่านหรือไม่ฮูหยินจะยืนอยู่ที่หน้าต่างแล้วถามขณะชี้ไปยังร่างที่อยู่บนถนน บนถนนลู่เฉาอวีกำลังพูดคุยกับหญิงสาวคนหนึ่งสีหน้าท่าทางของเขาไม่เปลี่ยนแปลงชัดเจนว่าเขาดูสงบนิ่ง ไม่ได้ใจร้อนเหมือนผู้หญิงที่เป็นคนเริ่มบทสนทนา ไม่ได้เรียนรู้จากเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งที่แล้วหรือซูจือหลิวกล่าวทั่วทั้งเมืองหลวงเต็มไปด้วยข่าวลือว่าเฉาอวีมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวและชอบแม่นางผู้หนึ่งมาก สรุปคือเรื่องทั้งหมดเป็นการสืบสวนคดี จากนั้นคดีลักพาตัวสตรีก็คลี่คลายผู้หญิงเหล่านั้นน่าสงสารยิ่งนัก พวกนางไม่เพียงแต่ถูกขายให้พวกโจร แต่ยังได้รับยาที่ทำลายความทรงจำทำให้ความจำเสื่อมไปด้วยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมาจากไหนไม่เพียงเท่านั้นใบหน้าของพวกนางยังถูกทำร้ายอย่างน่าสยดสยอง พวกนางเปลี่ยนไปจนแม้แต่บิดามารดาก็จำไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้น่าคุ้นๆมู่ซือวิกล่าว นางเป็นใครหรือผู้หญิงหลายคนมองออกไปข้างนอก น่าคุ้นตายิ่งนัก เราเคยเจอนางที่ไหนสักแห่งหรือไม่ อาจเป็นแม่นางจากสกุลสิงห์ใช่หรือไม่ฮูหยินโม่พูดผ่านมาหลายปี แม่นางน้อยผู้นั้นคงจะโตขึ้นแล้ว ตอนนี้สกุลสิงห์ประสบปัญหาแม้ว่าจะยังมีคนในสกุลสิงห์ที่เป็นขุนนางแต่ก็ไม่เคยได้รับการเลื่อนตำแหน่งพวกเขาแทบจะรักษาหน้าไว้ไม่ได้แล้ว หากผู้หญิงคนนั้นเป็นคนจากสกุลสิงห์เช้าอวีของเจ้าคงจะเห็นใจนางมาก เพราะเขาคือคนที่คลี่คลายคดีของสกุลสิงห์ในตอนนั้น มู่ซือวิมองทั้งสองคน ว่าแต่ฮูหยินโม่ลูกสะใภ้ของท่านกำลังจะคลอดลูกหรือเปล่าซูจือหลิวถามฮูหยินโม่ ฮูหยินโม่กล่าวว่าอีกครึ่งเดือนก็กำลังจะคลอดแล้ว ยินดีด้วย เราจะไปดื่มฉลองกันที่บ้านท่าน ลูกสะใภ้ของท่านกำลังจะคลอดเหตุใดถึงดูไม่ค่อยดีใจเลยเล่าคนข้างๆถาม ข้าเป็นคนที่พึงพอใจหญิงสาวจากสกุลหลี่ในตอนแรกและลูกชายก็ไม่คัดค้าน เรื่องนี้จึงคลี่คลาย แต่หลังจากที่พวกเขาแต่งงานกันทั้งสองก็เหมือนขาดบางสิ่งบางอย่างไปอยู่เสมอ ทุกคนลำบากใจที่จะพูดเพราะรู้ดีว่านายน้อยของสกุลโม่ชอบลู่จืออวินหลังจากที่นางแต่งงานเขาก็แต่งงานและมีลูกทว่าก็ยังมีบางอย่างขาดหายไปใครก็ตามที่มีสายตาเฉียบแหลมย่อมเข้าใจเรื่องนี้ มู่ซือวิส่งสร้างกวนจิ่นซิ่วกลับไปที่วังหลวงจากนั้นจึงกลับไปที่จวนลู่ ฮูหยินเรามีแขกมาที่จวนขอรับพ่อบ้านรายงานเป็นผู้หญิง ข้าเข้าใจแล้วมู่ซือวิกล่าวคุณชายใหญ่กลับมาแล้วหรือ กลับมาแล้วขอรับ ไม่นานหลังจากที่มู่ซือวิกลับไปที่ห้องลู่เฉาอวีก็เข้ามาพร้อมกับสิงเจียซือ ข้าสิงเจียซือเคยพบท่านมาก่อน ไม่ทราบว่าท่านยังจำได้หรือไม่เจ้ากะ ข้าจำได้สาวน้อยคนนั้นที่ชอบหินแปลกๆมู่ซือวิตบเก้าอี้ด้านข้างนั่งลงคุยกันก่อนเถิด ลู่เฉาอวีหาที่ว่างแล้วนั่งลง เจ้ากลับมาเมืองหลวงเมื่อไหร่ คราวนี้ท่านใต้เท้าลู่น้อยออกไปทำธุระและข้าก็บังเอิญไปพบเขาจึงกลับมาพร้อมกันเพื่อดูสถานการณ์แม้ว่าจะไม่มีอะไรในเมืองหลวงที่ทำให้ข้าคิดถึง แต่สุดท้ายมันก็เป็นสถานที่ที่ข้าเติบโตขึ้นจึงอยากมาดูเจ้าค่ะ ในเมื่อกลับมาแล้วก็มาอยู่ในจวนเถอะ จะเป็นการรบกวนหรือไม่เจ้าคะ ลู่เฉาอวีกล่าวว่าเจ้าไม่ได้อยากปรับแต่งอาวุธลับกับแม่ของข้าหรือหากเจ้าไม่มาอยู่ในจวน แม่ของข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าเจ้าต้องการอะไร อาวุธลับหรือมู่ซือวี่สงสัยเจ้าต้องการอาวุธลับไปเพื่ออะไร ข้าต้องการเตรียมไว้ให้เพื่อนชาวเผ่าอวิงเจ้ากะสิงเจียซืออธิบายเผ่าอวิงเป็นชนเผ่าที่มีผู้หญิงมากมาย แต่ชนเผ่าที่อยู่ใกล้เคียงมีประชากรจำนวนมากและมักจะรังแกผู้หญิงเผ่าอวิงอยู่เสมอ ข้าคิดว่าแม้ผู้หญิงจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่าผู้ชาย แต่เราสามารถยืมพลังจากโลกภายนอกได้ ข้าจึงต้องการออกแบบอาวุธลับเพื่อช่วยให้ชนเผ่าอวิงต่อต้านคนชั่วร้ายเหล่านั้นได้เจ้ากะ นี่เป็นเรื่องใหญ่ข้าต้องวางแผนอย่างรอบคอบ เจ้าอยู่ที่นี่ก่อนจะได้เล่าสถานการณ์ของพวกเขาโดยละเอียดเพื่อที่ข้าจะได้คิดวิธีที่ดีกว่าได้ เช่นนั้นต้องรบกวนแล้วเจ้าค่ะ เจ้าอาศัยอยู่กับเผ่าอวิงมาตลอดหลายปีเลยหรือ ไม่เจ้าค่ะข้าเป็นคนที่ตระเวนไปทั่วทุกที่สิงเจียซือกล่าวด้วยรอยยิ้มข้าได้เห็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากมาย และได้พบปะผู้คนมาไม่น้อยน่าสนใจมากทีเดียวเจ้ากะ เจ้าใช้ชีวิตอย่างอิสระและเรียบง่ายเช่นนี้ไม่ต้องพูดถึงผู้หญิงหรอก มีผู้ชายหลายคนในโลกที่ไม่เก่งเท่าเจ้ามู่ซือวิกล่าวและน้องชายของเจ้าเล่า ท่านใต้เท้าลู่น้อยเขียนจดหมายแนะนำน้องชายของข้าข้าจึงส่งเขาไปเรียนที่สำนักบัณฑิตถงหยาง น้องชายของข้าดำเนินชีวิตตามความเมตตาของท่านใต้เท้าเขาเป็นนักเรียนชั้นนำทุกปี และได้รับการยกเว้นจากค่าเล่าเรียนรวมถึงค่าธรรมเนียมเบ็ดเตล็ดทั้งหมด น่าทึ่งมากข้าเสนอเรื่องทุนการศึกษาย่อมรู้ดีว่ามันยากเพียงใดถึงจะสอบได้10อันดับแรกจากนักเรียนเกือบพันคน ลู่เฉาอวีพูดจากด้านข้างท่านแม่ ข้าจะปล่อยให้นางอยู่กับท่านก่อนพวกท่านค่อยๆคุยกันเถอะขอรับข้ายังมีธุระต้องขอตัวไปจัดการก่อนขอรับ พ่อของเจ้ายุ่งเกินกว่าจะเจอใครและเจ้าก็ไม่ต่างกันเลยมู่ซือวิบลการมีลูกชายไม่มีประโยชน์จริงๆข้าไม่สามารถเจอเขาได้มากกว่า1ครั้งต่อปี ตอนเย็นข้าจะกลับมากินข้าวเย็นกับท่านขอรับลู่เฉาอวีประนีประนอมท่านช่วยหยุดอบรมข้าได้หรือไม่ ได้ถือว่ายังมีประโยชน์อยู่บ้างมู่ซือวิกล่าวออกไปทำงานได้แล้วไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดกับมารดาผู้โดดเดี่ยวหรอก ลู่เฉาอวี ไม่มีทางเลือก แม่ของเขาเริ่มเหมือนเด็กมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเกลี้ยกล่อมนางเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ